ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะฮะจะมีองค์เทพเทวาทั้งหลายนะจะมาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูมนุษย์นะครับสำหรับคนที่มีองค์นะฮะหรือคนที่มีองค์เทพหรือคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือหรือคนทั่วไปนะครับเราสามารถจะรู้ได้ว่าเราจะมีองค์เทพองค์ไหนมาอุปถัมภ์ค้ำชูเรามาช่วยเสริมดวงเราช่วยคุ้มครองเรานะครับวันนี้ผมจะให้ทุกคนได้ดูดวงชะตาตนเองนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี้ยคุณจะมีเทพองค์ไหนมาช่วยคุณด้านใดนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกรรมการฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับและผู้ที่มีองค์เทพทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมจะมา ให้ทุกคนได้รู้ดวงชะตาของตัวเองนะครับโดยการที่ผมจะให้ทุกคนได้เลือกไพ่ขึ้นมาคนละหนึ่งใบนะครับตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆนะครับส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาหรือคนที่ติดตามแล้วนะผมก็กราบขอบคุณทุกคนอีกทีนะครับเพราะว่าทุกคนคือผู้ที่ร่วมสร้างบารมีสร้างบุญกับผมนะสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้สร้างบุญสร้างบารมีกันโดยไม่เสียเงินสักบาทเดียวเลยนะครับส่วนจากจะขอน้ำมนต์ธรณีสารมาเศรษฐีก็ยังขอได้ที่เพจนอเศรษฐศาสตร์เศรษฐีได้นะครับอยากจะเสริมดวงครอบเศียรพระลักษณ์ลงหน้าทองฟรีครอบเศียรพระลักษณ์องค์นี้นะครับ ครอบฟรีๆนะเพียงแค่ปัจจัยมากกว่าอายุหนึ่งบาทเพื่อให้ผมไปเป็นค่าครูแล้วไปถวายสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรของพวกคุณนะเพื่อว่าเวลาพวกคุณมาเสริมดวงแล้วเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรของพวกคุณก็ไม่ได้มาเล่นงานผมนะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็จะได้คุ้มครองคุณด้วยนะครับเรื่องราววันนี้นะครับซึ่ง มีหลายคนอยากจะรู้นะครับว่าในปี สองพันหกสิบเจ็ด เนี่ยดวงชะตาหนูดวงชะตาผมจะเป็นอย่างไรนะครับบอกได้เลยว่าปี สองพันหกสิบเจ็ด เนี่ยเป็นปีที่คนที่มีองค์เทพนะฮะหรือคนที่มีองค์นั่นเองหรือมีกรรมกลางฝ่ามือนะดวงชะตาจะรุ่งพุ่งแรงนะกว่าที่ผ่านมาครับหลายหลายคนบอกว่าปีที่ผ่านมาหรือปีนี้นะครับ ลำบากเหลือเกินนะครับอดทนทุกอย่างนะครับแต่ว่าพอเริ่มปลายปีธันวาเนี่ยหลายๆคนก็เริ่มมีสิ่งดีๆมีข่าวดีเข้ามาบ้างนะครับส่วนหลายๆคนบอกว่าหนูยังแย่อยู่เลยนะครับถ้ายังแย่อยู่เลยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าบางทีเรามีพลังงานไม่ดีอยู่ในตัวนะครับอยากจะมาอาบน้ำมนต์ธรณีสารหรือพ่นน้ำมนต์ธรณีสารก็ติดต่อที่เพจนอเศรษฐศักดิ์และเศรษฐีฟรีเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่หลอกลวงนะครับผมไม่เลี่ยรายนะครับก็คือคุณเต็มใจอยากจะมาทำก็ทำนะครับไม่นับถือไม่ศรัทธาก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับส่วนใครบอกว่ามีมีการเสริมดวงอย่างอื่นอีกไหมก็อยากจะสักลายมือเศรษฐีขีดลายมือเศรษฐีก็ถามรายละเอียดที่เพจนอเศรษฐศาสตร์เศรษฐีได้นะครับ เรื่องราววันนี้ผมจะให้ทุกคนได้เลือกไพ่นะตั้งจิตอธิษฐานนะครับโดยการที่ ผมได้อธิษฐานจิตกับไพ่ ทั้งห้าใบนี้แล้วนะครับว่าคนที่มีองค์เทพหรือคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือนั้นขอให้เหล่าเทพเทวาทั้งหลายที่อยู่ในไพ่นี้นะครับ ช่วยเลือกคนที่ท่านอยากจะ ไปเสริมดวง คนที่ท่านอยากจะไปอุปถัมภ์ค้ำชูให้ดวงชะตาดีขึ้นนะฮะดังนั้นเมื่อคุณเพ่งไปที่ไพ่แต่ละใบแล้วตั้งจิตบอกชื่อนามสกุลนะครับบอกข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนี้นะครับ จะบอกบ้านเลขที่ก็แล้วแต่ตามสะดวกนะครับแล้วก็เพ่งไปที่ไพ่แต่ละใบนะมองซ้ายไปขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สอง สี่ สาม สอง หนึ่งนะมองไปเรื่อยๆนะครับแล้วเรานั้นดวงจิตเราสะดุดที่เลขอะไรก็เลือกไพ่ใบนั้นนะครับเมื่อเลือกไพ่ใบนั้นแล้ว ก็มาดูกันว่าแต่ละใบนั้นมีเทพองค์ไหนจะมาเสริมเราอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะอย่าเพิ่งเชื่อผมนะแต่เมื่อเรารู้แล้วนะว่าเราได้ไพ่ใบอะไรแล้วเลขอะไรเป็นเทพองค์ไหนนะ ในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยฮะให้ท่านเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานขอบารมีท่าน ขอพรท่านโดยการอาจจะนั่งสมาธิสวดมนต์ทำสังฆทานหรือทำบุญแล้วถวายบุญแก่ท่านแล้วเมื่อถวายบุญแก่ท่านแล้วก็ขอให้ท่านช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูเราด้วยเสริมดวงเราด้วยทำอย่างนี้ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ แล้วคุณลองดูว่าดวงชะตาคุณเปลี่ยนแปลงแค่ไหนนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลซึ่งหลายๆคนนั้นหรือแม้แต่ตัวผมเองก็เจออะไรแปลกๆมาแล้วนะเกี่ยวกับเรื่ององค์เทพนะเพราะว่าบางคนบอกว่าขอพระขออะไรก็ได้คือบางทีพระท่านมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะครับจะมาช่วยมนุษย์อะไรทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับแล้วพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ท่านมีการบอกให้ปล่อยละวางนะครับจะให้ท่านโลภอยากจะรวยเหมือนกับมนุษย์เป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นที่จะช่วยมนุษย์ได้เต็มที่ก็คือเทพเทวาทั้งหลายที่ท่านยังอยากจะได้บุญบารมีจากมนุษย์อยู่นะครับดังนั้นก็เดี๋ยวตั้งจิตสมาธิดีนะครับผมจะให้ทุกคนนั้นเลือกไพ่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆนะครับตั้งจิตอธิษฐานมองไปที่ไพ่นะครับ อ่าไม่ต้องสนใจขวดเทียนนะครับผมเอามาตั้งโฆษณาขายของเฉยๆนะครับก็อันนั้นเป็นเทียนหอมที่ผมผลิตเองนะห้าผ้าห้ากลิ่นห้าสีนะครับ ก็เพื่อนๆเพ่งไปที่ไพ่นะฮะห้าใบนะครับ แล้วตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลนะเช่นข้าพเจ้าชื่อนรเศรษฐจิระวรวรันขอตั้งจิตอธิษฐานต่อเทพเทวาทั้งหลายที่อยู่ในไพ่ทั้งห้าใบนี้ โปรดช่วยเมตตาบอกข้าพเจ้าด้วยเถิดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เทพองค์ใดที่ท่านจะเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูดวงชะตาการงานการเงินความรักหรือสิ่งต่างๆให้ข้าพเจ้าขอให้ท่านช่วยให้ข้าพเจ้าได้เลือกไพ่ใบที่ท่านอยู่ด้วยเถิด แล้วเราก็เพ่งจิตมองไปมองซ้ายมองขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งนะครับแล้วถ้าเลขไหน มันปิ๊งขึ้นมาในใจเราในจิตเราเราก็เลือกใบนั้นเลยไม่ต้องลังเลสงสัยนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับเทพองค์ในของประจำตัวของเรานะไม่เกี่ยวกันนะบอกว่าเอ้ยฉันมีองค์เทพองค์นี้อยู่แล้วเอ้ยฉันมาเลือกทำไมไพ่ใบนี้ไม่ตรงกับเทพองค์ในของฉันไม่เกี่ยวนะฮะไม่เกี่ยวนะคือเรามีเทพองค์อะไรเราก็องค์นั้นนะฮะแต่ว่าเทพที่จะมาช่วยเสริมเราอุปถัมภ์ค้ำชูเราในปีหน้านั้นไม่เกี่ยวกันนะฮะคนละส่วนกันนะครับดังนั้นก็เหมือนกับเรามีครูบาอาจารย์เป็นครูประจำชั้นนะฮะแล้วเราก็มีครูแต่ละวิชาสอนเลขคณิตศาสตร์ศิลปะอะไรพวกนี้นะฮะดังนั้นเรามีครูได้หลายคนเหมือนกันนะเทพก็มีได้หลายองค์เหมือนกันแต่เทพประจำตัวเราประจำองค์เราท่านก็จะช่วยเรา อยู่กับตัวเราแต่เทพเทพเสริมการงานการเงิน องค์อื่นๆก็ต่างกันนะครับอย่างผมก็โอเคผมก็องค์พ่อพญานาคราชนะครับแต่ผมก็ มีองค์พระพิฆเนศในการที่ช่วยเรื่องเสริมการงานการเงินดังนั้นเทียนหอมอธิษฐานฌานผมก็จะใส่แถมองค์พระพิฆเนศให้ไปด้วยนะครับ ก็อันนี้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วนะสำหรับคนที่เลือกใบที่หนึ่งนะฮะถ้าคนเลือกใบที่หนึ่งนั้นในปีสองพันสิบเจ็ดนั้นเทพที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามจะ เป็นเทพองค์พระอินทร์นะครับดังนั้นในปีสองพันสิบเจ็ดนั้นคนที่เลือกใบนี้นะครับบอกได้เลยว่าปีหน้านี้นะฮะการงานการเงินของคุณเนี่ย จะรุ่งโรจน์นะครับแต่ว่าคุณต้องไปตั้งจิตอธิษฐานนะกับองค์พระอินทร์นะฮะบางคนบอกว่าที่ไหนก็รู้สึกจะมีที่ราชประสงค์ก็มีนะครับไปตั้งจิตอธิษฐานบางคนบอกโอ้ยดูอยู่ต่างจังหวัดดูไปไม่ได้ก็จุดธูปกลางแจ้งนะครับอธิษฐานถึงองค์พระอินทร์นะครับหรือองค์อินทร์นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้ามีคาถาในลองหาใน Google ดูนะครับเราก็จุดธูปสิบหกดอกนะครับเอ่ยชื่อนามสกุลเรานะก็ขอหาให้องค์พระอินทร์นะครับอินทาธิราชนั้นอุปถัมภ์ค้ำชูดวงชะตาหนุนการงานการเงินนะครับดังนั้นในปีหน้าเนี่ย จะมีการงานการเงินเข้ามาดีมากเลยนะครับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะจะประสบความสำเร็จในการงานการเงินนะสำหรับคนที่บอกว่าปีนี้การงานการเงินติดขัดปีหน้าสองพันสิบเจ็ดเนี่ย จะมีการงานที่ราบรื่นและมั่นคงขึ้นนะครับเพื่อนร่วมงานจะมีคนมาช่วยเหลือเรา ทุกอย่างจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูเรานะการงานจะดีเพื่อนจะดีเลยนะฮะแล้วบอกว่ามีคนให้ความเคารพศรัทธาเรามากขึ้นนะสำหรับคนที่เลือกใบที่หนึ่งนะครับ สำหรับคนที่เลือกใบที่สองนะครับ คนที่เลือกใบที่สองนั้นในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้จะมีองค์พระพิฆเนศนะฮะมาช่วยเสริมดวงเรื่องการงานการเงินเรานะครับ ดังนั้นบอกได้เลยว่าปีหน้าสองพันสิบเจ็ดเนี่ยคนที่มีองค์เทพนะฮะแล้วเลือกได้ใบ ที่สองนี้นะครับบอกได้เลยว่าคุณเริ่มตัดสินใจวางแผนการงานการเงินนับตั้งแต่บัดนี้เลยนะครับแล้วปีหน้าคุณจะประสบกับความสำเร็จแบบที่คุณคิดว่าปีที่ผ่านมานั้นฉันแย่เหลือเกินปีหน้านี้มีอะไรใหม่ๆให้คุณได้ทำแน่นอนนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องธุรกิจที่มีเกี่ยวกับการเดินทางหรือการติดต่อการประสานงานต่างๆนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ อ่าทำอะไรแล้วได้สมหวังมากเลยในปีหน้าก็บอกได้เลยว่าคนที่มีองค์เทพหรือคนที่มีองค์หรือมีการประกาศฝ่ามือเลือกใบนี้บอกได้เลยว่าปีหน้ามีประความประสบความสำเร็จสูงกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เลือกใบที่สามนะครับคนที่เลือกใบที่สามนี้นะ อ่าจะเป็น อ่าองค์พระนารายณ์ทรงสุบรรณหรือองค์พระนารายณ์ทรงครุฑนั่นเองนะครับก็คือปีหน้าเราก็ไปไหว้ที่เสาชิงช้าก็ได้นะฮะที่องค์พระนารายณ์นะครับหรือจะบูชาครุฑก็ได้นะครับสำหรับบางคนบางท่านนะบอกว่า อ่าผมก็บูชาครุฑอยู่ก็ปีหน้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานที่จะมีโอกาสที่จะได้ สิ่งที่ตัวเองรอหรือการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนั่นเองในปีหน้าสำหรับคนที่มีองค์นะหรือคนมีกรรมการความมือเลือกไพ่ใบที่สามได้นะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะครับในปีหน้านะครับแล้วก็สำหรับคนบอกว่า อ่าผมรับราชการอยู่ปีหน้าก็จะมีการอ่าโปรโมทคุณนะฮะให้ได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งได้มากกว่าปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีสิ่งใหญ่ๆมีคนอุปถัมภ์มีผู้ใหญ่หนุนคุณเสริมคุณในปีหน้าดังนั้นคุณเวลาคุณทำบุญหรืออยากจะเสริมดวงอธิษฐานอะไรคุณก็อธิษฐานต่อพระนารายณ์หรือหรือครุฑก็ได้นะครับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้เรื่องการงานการเงินให้ราบรื่นนะคือง่ายๆว่าเกี่ยวกับราชการการงานการเงินในปีหน้าของคนที่ทำงานราชการจะรุ่งกว่าปกตินะครับง่ายๆคนที่เลือกใบที่สามนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับแล้วก็ คนที่เลือกใบที่สี่นะครับคนที่เลือกใบที่สี่นะครับ จะเป็นปู่ฤาษีนะครับในคนที่เลือกใบที่สี่นี่คือคนที่มีองค์เทพหรือมีองค์ในตัวหรือมีการประกางฝ่ามือปีหน้าองค์พ่อปู่ฤาษีร้อยแปดเนี่ยจะคุ้มครองแล้วก็ช่วยเหลือคุณนะครับแต่ว่าปีหน้าเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่บางทีรู้สึกว่า อ่าอยากจะทำอะไรคนเดียวแต่ว่าคุณก็จะทำสำเร็จนะฮะทำคนเดียวก็ทำสำเร็จนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่มีอ่าโลกส่วนตัวคือง่ายๆไม่ยอมสุงสิงกับใครแต่ปีหน้าเมื่อคุณอยากจะทำงานอะไรคุณตั้งจิตถึงพ่อปู่ฤาษีการงานการเงินจะดีค้าขายจะดีขึ้นนะครับแม้ว่าบางทีคุณไม่อยากยุ่งกับใครแต่ก็จะมีคนมาช่วยเหลือคุณมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะครับแล้วก็พ่อปู่ฤาษีจะช่วย ประทานโชคลาภให้คุณดังนั้นคนที่เลือกใบที่สี่นั้นปีหน้าปู่ฤาษีร้อยแปดนะไม่ว่าจะเป็นองค์ปู่ฤาษีอะไรก็ตามตาไฟนารอดนาลายปู่ฤาษีหน้าวัวฤาษีอะไรก็ตามทุกองค์นะฮะคนที่มีองค์เทพหรือคนที่เลือกได้ใบนี้นะครับบอกได้เลยว่าปีหน้าเนี่ยคุณจะเป็นศิษย์รักของพ่อปู่ฤาษีนั่นเองนะครับเราก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้พ่อปู่ช่วยการงานการเงินราบรื่นนะครับแล้วก็ ปราศจากอุปสรรคต่างๆนะครับก็คือง่ายๆว่าปีหน้าก็ทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิให้เยอะนะคนที่ได้ใบที่สี่นะครับที่อยากจะสมปรารถนานะพ่อปู่อยากให้นั่งสมาธิสวดมนต์เสริมวันละนิดวันละหน่อยนะวันละสิบนาทีห้านาทีก็ได้นะไม่ต้องเป็นชั่วโมงนะแต่ขอให้ทำนะสำหรับคนที่เลือกได้ใบที่สี่นะครับจะเสริมดวงคุณแบบพุ่งแรงในปีหน้านะครับคนที่เลือกใบที่ห้านะก็คือ จะปีหน้าเนี่ยคือคุณจะสำเร็จด้วยการที่คุณจะ มีองค์พญานาคนะฮะมาช่วยดูแลคุณนะให้การงานการเงินคุณราบรื่นนะครับดังนั้นคนที่เลือกใบที่ห้าเนี่ยคุณก็มีความสัมพันธ์หรือมีความผูกพันเกี่ยวพันกับองค์พญานาคนั่นเองนะครับก็คือเป็นปีที่เงินทองไหลมาเทมาในปีหน้านะครับคุณคิดอยากจะทำงานอะไรคุณตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าหนูไม่ได้มีบูชาองค์พญานาคเลยจุดธูปกลางแจ้งสิบหกดอกบอกองค์พญานาคที่ ช่วยคุ้มครองแม่ตาลูกเป็นปีที่องค์พญานาคจะ มาโปรดมนุษย์นะฮะแล้วก็เป็นปีที่องค์พญานาคจะมาช่วยเหลือลูกหลานลูกศิษย์ท่านนะฮะเพราะว่าหรือเป็นลูกหลานท่านนะเพราะปีหน้าเป็นปีมังกรนั่นเองนะก็คือเป็นปีพญานาคนั่นเองนะง่ายๆว่าคนที่ได้เลือกใบที่ห้าเนี่ย คิดอยากจะทำอะไรปีนี้วางแผนแล้วขอให้คุณตั้งใจแล้วก็กล้าที่จะทำเลยเดินหน้าเลยนะแล้วถ้าเกิดไม่มีกำลังใจจุดธูปขอเป็นลูกบุญธรรมขององค์พ่อพญานาคราชเหมือนผมขอเป็นลูกองค์พ่อพญานาคาธิบดีเก้าพระองค์เลยนะเพราะว่าเราเป็นลูกท่านท่านคุ้มครองเราช่วยช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะบางทีเราไปขอท่านเราก็ได้สิทธิพิเศษเพราะเราเป็นลูกท่านใช่ไหมครับถ้าเราไปขอปกติบางคนก็อาจจะแบบเออคิวขอเยอะง่ายๆแต่ถ้าเราเป็นลูกท่านเลยคิวก็จะรัดคิวนั่นเองนะผมก็เลยใช้กุศโลบายนี้นะผมก็ขอมอบกายถวายชีวิตแก่องค์พ่อพญานาคราชให้ท่านช่วยนะดังนั้นท่านก็ประทานอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้กับผมโดยที่แบบไม่น่าเชื่อนะฮะดังนั้นก็ผมก็เลยได้มีเงินไปซื้อที่อยู่ใกล้ๆบ้านนี่นะที่จะสร้างเป็นสวนพญานาคใกล้ๆบ้านแล้วอนาคตเพื่อนๆอยากจะมาอาบน้ำมนต์ครอบเศียรพระก็จะมีที่กว้างขึ้นเป็นสวนนะฮะแล้วก็สามารถจะมานั่งชิลๆแล้วก็มากราบองค์พ่อพญานาคราชได้แล้วก็มาสักลายมืออาบน้ำมนต์หรือจะมานั่งคุยอะไรกับกับผมได้สะดวกกว่ามาที่บ้านนี้นะฮะก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะทุกคนเลือกไพ่ไปนี้แล้วขอให้ทุกคนนั้นตั้งจิตแล้วลองพิสูจน์ ผลลัพธ์ดูนะฮะผมบอกได้เลยว่ามีอะไรที่ทุกคนคาดไม่ถึงแน่นอนนะเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วนะครับว่าเทพที่จะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณในปี สองพันหกสิบเจ็ด นั้นจะเป็นเทพองค์ไหนแล้วจะช่วยเสริมคุณด้านใดนะครับอันนี้คุณสามารถจะลองไปพิสูจน์ได้โดยการที่คุณตั้งจิตแล้วบอกว่างั้นหนูขอตั้งแต่ตอนนี้เลยได้ไหมนะครับก็ถ้าเกิดขอตั้งแต่ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ ถึงเต็มที่นะครับแต่ก็ทำได้นะครับดังนั้นคุณรู้ตอนนี้ในเดือนพฤศจิกา คุณอยากจะรู้ว่าโอ้กี่ปีหน้าเทพองค์นี้จะเสริมเราทำบุญถวายให้ท่านก่อนเลยแต่ตอนนี้ปัจจุบันเลยแล้วเราก็อธิษฐานขอท่านเลยตั้งแต่ปัจจุบันก่อนเลยก็ได้นะครับถ้าเป็นผมผมก็ทำนะครับก็คือทำก่อนได้เปรียบนั่นเองนะครับพอถึงวันปีหน้ามกราคมกุมภามีนามกราผมก็อาจจะได้อะไรแปลกๆสิ่งดีๆเข้ามาตั้งแต่ต้นปีเลยนะฮะดังนั้นอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากจะเมตตาผมนอกจากกดไลค์กดแชร์แล้วอุปถัมภ์ค้ำชูอุดหนุนสินค้าเทียนหอมอธิษฐานฌานซึ่งใส่น้ำมันเสกหลวงพ่อหงไปด้วยนะครับเทียนหอมจากไข่ถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปลอดภัยแน่นอนครับแล้วก็ใส่พลอยนาคราชเก้าพระองค์ด้วย เมื่อจุดบูชาเสร็จแล้วนะจุดอธิษฐานเสร็จแล้วคำอธิษฐานจะอยู่ในพลอยนาคราชเก้าพระองค์นี้นะเอานำพลอยเนี่ยนะไปใส่หลอดตะกรุดห้อยบูชาติดตัวจะไว้ที่กระเป๋าสตางค์หรือห้อยคอก็ได้นะครับหรือห้อยที่ข้อมือก็ได้อันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากแล้วยังมีแถมองค์พระพิฆเนศที่สำหรับเทียนหอมอธิษฐานชานะครับหรือจะเป็นเทียนรวยนะครับขวดละสองร้อยบาทเองนะครับก็คือใส่พลอยนาคราชเก้าพระองค์เหมือนกันนะครับบอกได้เลยว่ากลิ่นหอมผมปรุงเองคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคาแน่นอนแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับมีพลังมงคลอย่างน้ำมันเสกหลวงปู่หงอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ยาดมสมุนไพรผลิตภัณฑ์ของของชาทุกอย่างเลยนะครับแล้วในปีหน้าก็อาจจะมีการที่ว่าผมจะ กำลังสร้างสวนพญานาคอยู่ในบางกรวยซึ่งใกล้ๆบ้านผมเองนะครับก็เดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงก็จะมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้รู้แล้วอาจจะมาไหว้องค์พญานาคกันได้ไกลมากกว่าที่กาญจนบุรีนะครับแต่กาญจนบุรีที่อุทยานที่การก็ยังปฏิบัติยังสร้างอยู่นะครับแต่ว่าค่อยๆทำไปเพราะงบปัจจัยจาก YouTube ก็นิดนึงนิดๆน้อยๆนะครับก็ค่อยๆทำไปนะครับ วันนี้นะฮะก็กับบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่เมตตาเป็นกำลังใจเป็น เอฟ ซี ให้ผมนะขอทุกคนได้ร่ำรวยมีเงินมีทองนะครับแล้วก็ติดตามของผมช่องผมไว้เนี่ยก็จะได้สิ่งดีๆได้ข้อคิดดีๆได้เทคนิคดีๆได้เคล็ดลับดีๆก็ทุกคนขอให้รวยๆทุกคนนะครับขอบคุณครับ